มาก็ได้คือกัน
นิก
นวดหน้าขึ้น
นี่
เอฟซีมาจาก
มันสุยังเกาะบักยังเกาะ
นิกนิกนิก
อันนี้
ลุงพลไปไหนนิก
มันมีขนม
ไห่ไทยจะมันจะคาว่า
อันนี้ อันนี้หมาหมาหมาลุงพลนี่นิกมาแล้ว
เอาขนม
อันนี้นิกทักทาย เอฟ ซี หน่อยทักทาย เอฟ ซี หน่อย
มาเร็วมานิก
แล้ว
คนน่ะนั่งเลย
นิกกี้นิกกี้
แอคทาย
ทักทาย
ลุงพลไม่อยู่
ไปไหน
ไล่เนาะ
ลุงพลไปอุบลครับไปอุบล
ทำตาเราห้อย
ไปอุบลไปทอดกฐิน
ไล่เนาะเรียนกับคนไม่แอคชั่นกับเป็น
ที่บ้านนั่นอีกกฐิน
เอาเราเราก็คุณเหรอเด้เราคุณ
จะเหลืออีกสองวัดจะครบเก้า
ใช่ใช่ครับ
เป็น black coffee มะนาวหนึ่งแล้วก็ black coffee น้ำผึ้งหนึ่งใช่ไหมคะ
น้ำผึ้งมะนาว
อุ้ยชิ้นนี้
น้ำผึ้งมะนาว
ร้านกาแฟกกอกนะฮะ
เอาเป็นเย็นนะคะ
น้ำผึ้งมะนาวร้อนอ่าแฟนลุงพล เอฟ ซี ลุงพลนี่มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
มาจากละเอียดนะครับ
อ่า
เอาเอาคันใหญ่แล้ว ร้อยเอ็ดก็ไม่ไกลเลย ร้อยเอ็ดอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองก็ไม่ไกลแล้วเนาะ ไม่ถึงร้อยร้อยร้อยกว่าโล วันนั้นก็ไปทอดพระกฐินอยู่
อยู่ใส่วัดไหน
วัดเอ่ออะไรนะ
วัดป่าสักดาราม
ใช่วัดป่าสักดาราม
ไปกับลุงพลนี่บ่
ครับ
ม่วงไง
นี่เดี๋ยวบ้านเช้านี่วัดบ้านไทยม่วง นี่เราไป
ก็เขาไปทั้ง
ม่วงจัง
แต่ไม่ได้นัดหมายนะ
นี่แหละคนมาทำวง
อ๋อ
ร้านคู่นี่ละ
ที่ที่จะมีอ่ะต้นยางสองต้นอ่ะในในวัดอ่ะ
ทำวงที่ผมเดียวเลยนะ
ครับ ไปไปไปถวายมาแล้วครับ ใช่ใช่ใช่ปู่อะไรนะ ปู่สมศิษย์อ่ะเออวันนั้นท่านก็อยู่ด้วย ที่มีไม้เท้าจิ้ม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 ไงจิ้มหัว
เจ้าได้โซเลกันอยู่น่ะกระถินท่านได้ทอดพูดกับกันว่าไปทอดกระถินเลยกระถินท่านได้ทอด
ต้องรวมกันวันที่ยี่สิบห้าป่ะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อ่าถึงจะรวมกัน
คนไปถามดูหลายปูจนสูงเขาบอกว่าให้เป็นผับป้าผับป้าเขาบอกว่ากระถินมันโสกันนั่นอยู่
อ๋อ
นะ
อ่านิกนิกนิกแล้ว อันนี้กินข้าวยังนิกนิกกินข้าวหรือยังนะ
ต้องบางหนาร้านเพิ่นเหมือน
กินข้าวหรือยังนิก นิกออกกล้องบ่าวันนี้นิกออกกล้องบ่าวันนี้ วันนี้ฝนตกวิ่งหาที่นอนใหญ่นิก ตรงไหนก็เปียกหมดตรงไหนก็เปียก
ไม่มีที่อยู่
ผู้ใดผู้ใดแม่เราก็จะนั่งที่ทานี่แหละเนาะปูเนาะพอแล้วเนาะก็จะนั่งเฝ้าหน้าบ้าน
เฝ้าเฝ้าอีหลี
เฝ้าอีหลีเด้
เอาเอาเงินมาได้กับพี่นั่นอยู่
บรรยากาศร้านกาแฟกกอกแล้วก็บรรยากาศช่วงนี้นะโอ้โหฝนตกนะ วันเสาร์นะวันที่สิบเจ็ดหลังวันหวยออกนะฮะแต่ก็คนก็ยังมาเยอะนะดูดิเพราะว่ามันจะมีงานรับปริญญาแล้วก็อาศัยว่าเลยมาเที่ยวด้วยเนาะ
เอามากันล่ะ
เนี่ยคนใกล้คนไกลก็มากันเนาะ นี่ถ้าลุงพลอยู่นี่น่าจะคึกคักกว่านี้นะแล้วก็ถ้าฝนไม่ตกด้วยแล้วก็คูณสองเข้าไปนะ นี่ร้านกาแฟกกอกก็ขายดีนะครับวันนี้ คนมากินกาแฟเพียบเลยนะครับกาแฟกกอกนะครับชามาได้พิษนะ
เอ้าบางหันตัว เอาไปหน่อยใช่ไหม
อ่าน่ารถไถใครนั่นน่ะ นั่นน่ะรถไถไหมไม่ดึง
โบราณอีกหนึ่งใช่ไหมคะเพิ่มอีกแก้วหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เขาเอาไปแล้ว
อ่ามีรถจมอยู่มีรถมีรถไถมาช่วยแล้วมีรถไถมาช่วยแล้ว มีรถไถมาช่วยแล้วนี่รถติดรถติด หันไปดูหน่อยมีรถไถมาช่วยรถตู้แล้วนะ รถตู้รถตู้ติดอยู่นะฮะโหรถตู้ติด มีรถไถมาลากมีเชือกก็เปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ครับฝนก็ตก หลบก่อนหลบก่อนแอบแอบก่อน นี่ บรรยากาศก็ คึกคักนะสำหรับวันนี้นะฮะ <laughs> มีอะไรแปลกๆเนาะนี่ครับรถก็มาติดตรงนี้ด้วย ออกไหมออกไหมนะกำลัง กำลังลุ้นนะฮะ